สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม วันนี้นะครับ แอดมินนำข่าวสารของเซตเตอร์มือหนึ่งของประเทศไทยนะตอนนี้เลยนะ ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ครับ ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ไปเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพที่ประเทศอินโดนีเซีย ทีมจาการ์ตาแมนดารีโพซิโวโพวานส์นะครับ อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าคลิปไฮไลท์ของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยถูกลบออกจาก YouTube ไม่เหลือเลยแม้แต่คลิปเดียวนะครับ เป็นเรื่องราวของลิขสิทธิ์นะ อ่ะ เอาที่สบายใจ หลังจากที่สโมสรจาการ์ตาแมนดารีโพซิโวโพวานส์นะครับ ได้เพิ่มผู้เล่นคนสำคัญเข้ามา นั่นก็คือตัวตบหัวเสาของทีมชาติโดมินิกัน แมมบรูนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าแมมบรูเนี่ยเป็นตัวตบที่แบบมีกล้ามหัวไหล่ที่สวยมากนะครับ เพียงแค่แมตช์แรกก็สามารถทำให้ทีมเนี่ยชนะได้แล้วครับ ไปดูบรรยากาศการซ้อมของพรพรรณ เกิดปราชญ์กับแมมบรูนะครับ ว่าจะเข้ากันสักเพียงใด ไปดูกันเลยครับ